สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคม สองห้าห้าหก เนาะวันนี้เรามาติดรถ ZOOMER X นะครับ สีเหลืองดำ ไมล์รถอยู่ที่ สิบเก้า กิโลนะเพิ่งออกวันนี้เลยนะครับ อันนี้มาติดที่ร้านรถใหม่เลยนะครับ ขี่มาสดๆเลยเนาะ อืม ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาใช้เหล็กแหลม แทงเหล็กแหลมนะครับ แทงรูกุญแจบิดรูกุญแจเลยพังเขาเลยสตาร์ทรถหนีไปเลย ดังนั้นพวก Honda เลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้นะครับ รูแม่เหล็กนี้ไว้นะครับ แต่นี้หนึ่งทำมาโจรก็ไม่เหล็กไปเองฝังลูกกุญแจเขาเปิดได้หมดละขโมยได้หมดละเดี๋ยวเราจะมาโชว์การขโมยผมดูกดล็อกสองครั้งนะครับ กดตึ๊กตึ๊กใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านการขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องเนาะ ผมจะไม่ร้องจะไม่รบกวนชาวบ้านของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไป ผมเดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ทนะครับ บิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น แต่การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลย ขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังเนาะเดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทรถในน้ำเลยเนาะกดสองครั้ง ก็ติดเลยนะครับ ถ้าจะดับเครื่องก็กดปุ่มปลดล็อกนะครับ กดอีกทีนะครับสองครั้งนะ การขโมยราคาพันสองนะครับ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรใช้กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไป บิดมันขโมยรถเราไป เราเห็นพอดีระยะร้อยเมตร เฮ้ยมันขโมยรถเราไปแต่รีโมทที่เราให้เรากดปุ่มล็อกนะครับ ภายในสิบวิรถจะดับเองนะครับ รถจะร้องไม่หยุดแล้วผมกดที่ด้วยครับ รถดับนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น การขโมยราคาพันสองรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก สี่ หก หก Facebook ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ร้านกันขโมยรถพิมพ์ติดกันเลย โอเคครับขอบคุณครับ ติดไปอีกคัน